เอาละค่ะมาทิ้งท้ายกันสักหน่อยนะคะช่วงนี้ต้องยอมรับว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีนะคะมิจฉาชีพก็ถือว่าเข้ามาในทุกรูปแบบนะคะหนึ่งรูปแบบก็คือพยายามเข้ามาเพื่อให้เราเนี่ยนะคะกรอกข้อมูลผ่านออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตนะคะทางเว็บไซต์หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอีเมล เอส เอ็ม เอส นะคะหรือว่าทาง ไลน์ ทาง Facebook ค่ะให้เราเข้าไปเพื่อกรอกข้อมูลนะคะที่เป็นข้อมูลส่วนตัวหลังจากนั้นก็ให้ใส่ password และสุดท้ายเขาก็สามารถดึงข้อมูลเราไปใช้นะคะเพื่อโจรกรรมเงินในบัญชีของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้มาดูกันสักหน่อยนะคะว่าควรทำอย่างไรให้เรารอดพ้นจากมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ สิ่งที่ต้องทำเลยนะคะก็คือเราจำเป็นนะคะที่จะต้องตั้งสติก่อนค่ะข้อแรกคือการตั้งสตินะคะอย่าลืมนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบรรดาสถาบันการเงินต่างๆพูดตรงกันนะคะว่าเขาไม่เคยขอข้อมูลความลับนะคะทั้ง username password เนี่ยผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าช่องทางออนไลน์เลยค่ะแต่ถ้ามีคนขอเราเข้ามาแล้วเราไม่แน่ใจอาจจะเป็นไลน์ที่ดูหน้าตาคล้ายกับไลน์ของ Official Account ของสถาบันการเงินต่างๆหรือแม้แต่ทางอีเมลนะคะที่ชื่ออีเมลคล้ายๆกันให้ลองเข้าไปดู ยู อาร์ แอล กันสักหน่อยนะคะว่าใช่หรือไม่ถ้าไม่มั่นใจยังไงยังไงก็ลองโทรไปที่ call center ของสถาบันการเงินนั้นที่เป็นแบรนด์ของธนาคารที่ขึ้นอยู่หน้านั้นก็ได้นะคะเพื่อตรวจสอบข้อมูลดังนั้นสิ่งสำคัญสิ่งแรกต้องตั้งสติก่อนนะคะอย่าให้หรือว่ากรอกข้อมูลส่วนตัวในทันทีใจเย็นๆนะคะไม่มีอะไรที่รีบร้อนค่ะอย่างที่สองคือให้สังเกตลิงก์ที่แนบมานะคะอย่างที่บอกว่า ยู อาร์ แอล ด้านบนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราจะกรอก username password หรือว่าสมัครบริการอะไรก็ตามแต่เวลาเราเห็นเนี่ยต้องเป็น เอช ที ที พี เอส นะคะต้องมีคำว่า S ด้วยซึ่ง S เนี่ยแหละก็แปลว่า security นะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความปลอดภัยนะคะให้เรามั่นใจนะคะเพราะว่าถ้าลิงก์ไหนมี S นะคะก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยกรองขึ้นมาให้ step หนึ่งค่ะอย่างที่สามค่ะก็คือห้ามใช้ Wi-Fi สาธารณะในการทำ transaction หรือว่าธุรกรรมทางการเงินโดยเด็ดขาดนะคะเรื่องนี้หลายคนไม่ทราบนะคะและคิดว่าการใช้อินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi สาธารณะนั้นน่าจะทำให้เราประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตแต่สุดท้ายเงินในกระเป๋าเราอาจจะออกไปมากกว่าเงินค่าอินเทอร์เน็ตที่เราประหยัดได้นะคะมีผู้รู้ท่านหนึ่งนะคะเคยจัดสัมมนาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้า Wi-Fi ของโรงแรมนะคะหรือว่า Wi-Fi ที่เขา set up เข้ามาหลังจากนั้นนะคะเขาสามารถบอกได้ขนาดที่ว่าเงินในบัญชีของคุณในธนาคาร A เหลืออยู่เท่านี้บาทเท่านี้สตางค์นะคะนั่นแปลว่าในความเป็นจริง Wi-Fi ไม่ปลอดภัยเลยค่ะสามารถเอาข้อมูลของเรานะคะจากโทรศัพท์ที่ใครก็ตาม login ผ่านฟรี Wi-Fi เหล่านี้เข้ามาเพื่อตรวจสอบได้นะคะดังนั้นเป็นไปได้พยายามอย่าใช้ฟรี Wi-Fi โดยไม่จำเป็นหรือจริงๆแล้วก็คือพยายามอย่าใช้สำหรับการทำธุรกรรมทางการเงินก่อนหน้านี้เนี่ยมีบางสถาบันการเงินนะคะที่เขาไม่ให้โอนเงินผ่าน Wi-Fi เลยแต่ในปัจจุบันนี้เพื่อความสะดวกสบายเขาก็ให้บริการกับลูกค้านะคะแต่ก็ต้องยอมรับว่าก็แลกมา ด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อเราต้องการความสะดวกสบายที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะควรจะจำกัดวงเงินเบิกถอนได้ต่อวันนะคะซึ่งสถาบันการเงินแต่ละแห่งจะมีให้ set up อยู่แล้วนะคะในแอปพลิเคชันหรือว่าไปที่ธนาคารหรือโทรไปที่ call center ก็ได้นะคะให้จำกัดว่าเราจะเบิกถอนวันหนึ่งไม่เกินกี่บาทนะคะจะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนอย่างน้อยๆนะคะเราจะได้มั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเงินในบัญชีของเราก็จะไม่เกิน limit ที่เราขอไว้กับทางธนาคารเป็นต้นค่ะ ส่วนสิ่งที่เราเนี่ยนะคะควรจะต้องระวังถ้าเรามีการทำธุรกรรมบางอย่างไปแล้วนะคะเช่นกรอกข้อมูลใส่ username password ไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เพิ่งมานึกได้ว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่ของสถาบันการเงินที่ส่งมาจริงวิธีการง่ายที่สุดค่ะให้รีบเปลี่ยน password ทันทีนะคะแล้วก็ติดต่อสถาบันการเงินที่คุณนั้นทำธุรกรรมด้วยหรือว่าที่คุณไปผูกบัญชีด้วยเพื่ออย่างน้อยจะได้ทำให้เขาเนี่ยล็อกเอาไว้เหมือนเวลาเราทำบัตรเครดิตหายก็ให้เขาทำการอายัดบัตรเครดิตแบบนี้เป็นต้นนะคะ และนอกจากนั้นนะคะสำคัญไม่แพ้กันคือช่วยให้ความรู้ค่ะง่ายสุดส่งคลิปนี้นะคะไปให้กับเพื่อนๆของคุณนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าควรจะป้องกันตัวอย่างไรจากมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดีเหล่านี้นะคะหรือถ้าฟังแล้วเข้าใจหมดแล้วนะคะก็พยายามส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ให้กับคนที่เรารู้จักโดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ปกครองที่อยู่ในบ้านของเราที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญในการใช้อินเทอร์เน็ตมากนะแล้วก็อาจจะตกเป็นกลุ่มเป้าหมายของมิจฉาชีพเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะป้องกันตัวเองจากความเสี่ยงนะคะเรื่องของการโจรกรรมข้อมูล username password แล้วสุดท้ายก็ไปขโมยเงินในกระเป๋าของเรานะคะจากสถาบันการเงินต่างๆที่เราทำแอปพลิเคชันผูกเอาไว้กับทางด้านของตัวบัญชีนั่นเองค่ะ